สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพบกันอีกแล้ว อากาศร้อนมาก มาเฮ็ดงานอีกวันเสาร์ โอ้ แดด อากาศร้อนมาก ร้อนมากๆ บ่มีลมเลย อากาศอยู่ที่ 24 25 องศา มาเฮ็ดงานวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ นี่นางก็เปิดร้านแล้วล่ะ เตรียมของเตรียมของอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว มากินสุกี้ เตรียมของมาจากบ้าน มากินสุกี้อะ ปลาซาบะทอดมาจากบ้าน ทอดอยู่นี่บ่ได้ แมงวันมันหลาย อากาศโคตรร้อน ฮ้อนแล้วก็แมงวันหลายนำพี่น้อง เที่ยงตรงของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ พามากินสุกี้จ้ะ สุกี้ใส่หมูยอ ไก่ยอ เพิ่งจะตัดสินใจสีบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวดหัว สีบ้านตกลงเอาเป็นสีเทา สีเทาดำ เงินก็ลงลงพี่น้อง บ่อยากโอน เสียดายเงิน ลงคัก ลงคักลงแน่ ข้าวเช้าได้เนี่ย ตอนแรกว่าสิทอดปลากินกับส้มตำ มีบักกออยู่ ซื้อบักกอไว้ตั้งแต่วันอังคารแหละพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์แล้ว ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ นี่แหละซื้อผักไทยไว้ บ่ค่อยอยากซื้อผักไทยหลาย เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดกิน เพราะบ่มีเวลาเฮ็ดกินมันก็สิเน่าถิ่ม สีกล่องจะเป็นแนวใด เน่าถิ่มก็เสียดาย แต่มันนี่รถสิติดตอนแลงขากลับ เพราะว่าถนนและอุโมงค์ฝั่งไปในเมืองบาลาเกนทางใหญ่ทางหลวง มันสิปิดตอน 4 ทุ่ม แล้วรถทุกคันจะต้องมาเส้น รถทุกคันจะต้องใช้เส้นทางที่นางใช้ขับรถไปกลับซุมื้อ เพราะนั้นรถสิหลาย บ่รู้ว่าจะถึงบ้านจักโมงพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย ฮ้อน อ้าว พัดลมก็มีอยู่ แต่มันก็บ่ซ่อยๆ ยังไม่เท่าว่า บ่ได้ซ่อยหยังดอกพัดลมน่ะ ช่วงนี้ทำงานบ่มีวันหยุดเลยพี่น้อง แล้วก็อาทิตย์หน้ากับอีกอาทิตย์หนึ่งที่ถัดไปนี่งานหนักพร้อม คงสิได้มาต่องานซุมื้อ ตาย <laughs> ผมมันดีด เดี๋ยวลูกค้ามาอีนางค่อยเก็บผมขึ้นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยังบ่มีลูกค้า ส่วนมากอากาศดีๆ แบบนี้นี่จะเงียบ แล้วมื้อนี้ในเมืองบาเกนเขามีงานโชว์หยังบ่รู้ คิดว่ามื้อนี้ลูกค้าเงียบ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็สิเข้าในเมืองมื้อนี้ อิ่ม เดี๋ยวมื้ออื่นเอาบักกอกมาตำกินอยู่ร้านนำ คันบ่งั้นบ่ได้กิน เสียถิ่ม เสียถิ่มแน่นอน เมื่อวานนี่เขามีคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตลำไยไหทองคำอยู่ในเมืองออสโล ห่างจากบ้านนีน่าประมาณ 7 ถึง 8 ชั่วโมง บางคนอยู่ไกลๆ อยู่เมืองไกลๆ เขาก็มุ่งมานะไปเด้อพี่น้อง ไปในเมืองออสโล เมืองออสโลเป็นเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ เมืองหลวงที่สองก็คือบาร์เกน เขาไปจัดคอนเสิร์ตอยู่ในออสโล คนที่อยู่ไกลๆ บ้านไกลๆ เขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถไฟนั่งไปเป็นชั่วโมง 4 5 6 7 8 ชั่วโมง เขาก็ไปเสียเงินเสียทอง เขาก็ไปเพื่อที่จะไปดูลำไยไหทองคำ <laughs> คนมักนะพี่น้อง ว่ากันบ่ได้ดอก คนมักม่วนอยากไปเห็นดารานักร้องที่ตัวเองชื่นชอบอะนะ นางบ่ได้ไปเขาดอก บ่มีเงิน แล้วก็บ่ได้มักนำ บ่อยาก บ่ได้มักเที่ยว ไปก็เสียเงินเสียทอง ไหนจะค่ารถ คันนั่งเครื่องบินก็ต้องเสียค่าเครื่องบิน ไปกลับก็ 3-4 พันโครน ไหนจะต้องเช่าโรงแรม ไหนต้องซื้อกินซื้อดื่ม ซื้อตั๋วเข้า จั่งซี้ ยังบ่ทันมีเงินหลาย พออิ่ม กินบ่เบิดดอก เดี๋ยวสิปิดเอาไว้ ปิดฝาไว้ กินต่อ มื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อเฮ็ดงาน เพราะมันฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มีเห็ดเข็มทองนำเด้อ นั่งใส่เห็ดเข็มทองนำ เห็ดเข็มทองแล้วก็ขึ้นฉ่าย แครอทแล้วก็กะหล่ำปลี แล้วก็เส้น น้ำจิ้มพี่ว่าเฮ็ดให้ น้ำจิ้มสุกี้ อยู่นี่เนี่ย น้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มเดียวกันพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำจิ้มอันเดียวกัน พออิ่ม ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เปิดหน้าต่าง เปิดประตูกัน ร้อนอ้าวมากๆ แต่คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฮ้อน หัวบรรยากาศฮ้อนคัก โอ้ ตาย ยังบ่ทันมีลูกค้ามาจักคนเลย เที่ยง 12 นาทีแล้ว เบิ่งแดด แต่แดดแบบสุดยอด แดดบ่มีลม มีพัดลมตรงนี้ บ่ได้ซ่อยหยังหลายดอกพี่น้อง ฮ้อน